สีฟ้า สีเหลืองดำ
เออเอามาเลย เต่าลงไปในน้ำนับ1 ถึง 3ด้วย แชะเออ เอ้ยเอดา นี่ตัวอะไรคะ โอ้สวยจังเลยไปจุดๆนะอะไรเอ่ย
เยอะ ว้าย
โอ้เก่งจังเลยตัวอะไรเนี่ย คะ ไม่สีมากอ่ะ โอ้สวยจังเลยตัวอะไรคะไอดา อัพเร็ว ค่อยๆนะ
ไม่กวาง
กวางสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดง ออกมาแล้ว ว้าวมา